เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดังสะเทือนโซเชียลที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดทางด้านของนางสาวสาวิตรี วงศ์ศรีชานะครับหรือว่าแม่น้องชมพู่ได้ออกมาไลฟ์สดปล่อยโฮทั้งน้ำตา ประกาศแยกทางกับสามีนะครับอย่างนายอนามัย วงศ์ศรีชาหรือว่าพ่อของน้องชมพู่ โดยเธอนั้นนะครับได้กล่าวว่าเธอนั้นได้แยกทางกับสามีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่นเลยทีเดียว พร้อมกับถามถึงสาเหตุนะครับการประกาศเลิกฟ้าผ่าในครั้งนี้ซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของแม่น้องชมพู่นั้นก็ได้ออกมาเผยถึงสาเหตุการเลิกที่แท้จริงนะครับที่เธอนั้นได้ตัดสินใจเลิกราแยกทางกับสามีในครั้งนี้ บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนเนี่ยยอมรับกันไม่ได้เลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ โดยล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทางด้านของแม่น้องชมพู่นะครับหรือว่านางสาวิตรี วงศ์ศรีชา เธอได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตา ผ่านช่อง YouTube ของตนเองนะครับโดยเล่าความอัดอั้นตันใจ พร้อมกับตอบคำถามต่างๆกับคนในช่องนะครับว่า เรื่องผัวที่นอกใจไปนอนกับคนอื่น เธอยังเข้าใจ เธอรับไหวไหม เอาผู้หญิงมานอนในบ้าน เธอใจเย็นมากเป็นปีแล้ว ตอนนี้ขายของทุกวัน ทำงานอยู่คนเดียว ส่วนสามีไม่ทำอะไร ตอนนี้แยกกันอยู่สักพักแล้ว แต่ยังไม่ได้หย่าขาด ทั้งนี้นะครับทางด้านของพ่อน้องชมพู่นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่า ตนได้ขอโอกาสแก้ไขปรับปรุงตัว พร้อมยอมรับผิดทุกอย่าง ยอมรับว่านอกใจจริง เรื่องนี้ตนเองผิดอยู่คนเดียว ไม่เกี่ยวกับแม่น้องชมพู่ หากเป็นไปได้อยากปรับปรุงตัวใหม่ ยืนยันว่ายังรักแม่น้องชมพู่และน้องสดิ้งเหมือนเดิม ย้ำว่าแม่น้องชมพู่ไม่ได้นอกใจ เพราะเรื่องทั้งหมดมาจากตนเอง เหตุอารมณ์มันพาไป อยากขอโอกาสปรับปรุงตัวเป็นครั้งสุดท้าย อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของทรัพย์สินนั้นทั้งคู่ก็ได้แบ่งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่าแต่อย่างใดนะครับซึ่งในตอนนี้แม่ของน้องชมพู่นะครับเธอก็ได้ขออยู่กับลูกสาวคนโตนะครับอย่างน้องสดิ้งโดยใช้ชีวิตเพียงสองแม่ลูกเท่านั้นแล้วก็จะไม่ขอยุ่งกับนายอนามัยซึ่งเป็นสามีอีก